สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง M&N WTV นะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม brutal dot io แน่นอนว่า io เนี่ยก็ต้องเป็นเกมออนไลน์อยู่แล้วใช่ไหม อันนี้ก็เป็นเกมออนไลน์ ซึ่งก็เล่นมาแล้วนิดนึง แค่นิดนึงนะ ก็พอจะรู้เรื่องแล้วแหละว่าคืออะไรต้องทำยังไง เดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะคะ อ่า เราก็จะเป็นตัว เกมแหลก เป็นตัวเรียกว่า ยู เอส บี แล้วกัน หัวคล้ายๆกัน แฟลชไดรฟ์ หาแล้วก็ตัวนี้กินได้ จะเรียกว่าตัว ตัวแมงกะพรุนเลย เหมือนไหม หรือปลาหมึกดี นั่นแหละ อย่างนั้นแหละ อ่า เห็นแผนที่ตรงซ้ายบนไหม นั่นคือแผนที่เราจะไปนะคะ นี่คือกลมๆ เวลาเอาหัวไปโดนหรือเอาหางไปโดน มันก็จะมีอาหารออกมาตัวใหญ่จะขึ้น เราก็จะตัวใหญ่ขึ้นนั่นแหละ อ่า สวัสดี แล้วหางเนี้ย เราอะ ถ้าเราปล่อยอย่างเงี้ย มันเป็นการปล่อยแล้วก็ไปเหวี่ยงใส่ตัวอื่น คนตัวอื่นก็จะตาย แล้วเราก็จะกินนั่นเอง คล้ายๆสลิเทอร์ละมั้ง ห้ามโดนตัวข้างๆ แต่นี่แค่ห้ามโดนหางนั่นเอง ซึ่งก็เหมือนกัน เราก็ห้ามโดนหางคนอื่น อู้ สีแดงนี่ก็คือ ถ้าเป็นสีแดงเราก็จะสามารถดูด ดูด เขาเรียกอะไรอะ ดูดความใหญ่จากคนอื่นได้ ทำให้ตัวเองใหญ่และอีกคนก็เล็กลงไป แล้วที่มาของสีแดงนั่นก็คือในช่องสี่เหลี่ยม ก่อนที่จะเป็นมีสีแดงมันก็ต้องมี มีหลุมดำก่อน อันนี้ไงอาหารเจอพอดี อันนี้ก็ใหญ่ๆก็สบายหน่อย พอสี พอหลุมดำหมดปุ๊บมันก็จะมีสีแดงอยู่ตรงหลุมดำ แล้วเราก็ต้องมายื้อแย่งกันนั่นเอง เพราะมันการดูดพลังมันก็จะเป็นราชา เนี่ยประมาณนี้แหละ อ้าว ถ้าสีแดงไปโดนตัวใคร คนนั้นก็จะกลายเป็นสีแดง ตัวใหญ่มาอีก แล้วตอนนี้เราอยู่อันดับที่สี่เนาะ ทุกคนก็พอจะรู้เรื่องกัน เดี๋ยวเรามาดูที่จริงกันดีกว่า ถ้าเราอยู่ตรงนี้เห็น energy ข้างล่างเปล่า อันนี้เรียกว่า energy หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน เรียกไปงั้น เป็นค่าอาหารของเราแล้วกัน อย่างเงี้ย ก็จะมีอาหารให้เรา แล้วเราก็จะไปใส่ที่หาง หางก็จะใหญ่ขึ้นนั่นเอง เพื่อนก็ชน ชนตัวเราได้ แล้วถามว่าทำไมหางถึงไม่เข้ามาด้วย เพราะในเขตนี้เป็นเขตที่เขาไม่ ไม่ให้เอาหางเข้านะคะ เอ่อ มาตรงนี้สิ นั่นแหละ มานี่ มาตรงนี้ ไปไหนแล้วหางอะ เร็ว มานี่ เฮ้ย แต่มันยากเย็นอย่างนี้เหลือเกิน อ้าว ตอนนี้ก็อยู่ที่อันดับที่สี่เหมือนเดิม ตอนนี้แล้วก็มีสีเหลืองมาก็แสดงว่าจะเป็นหลุมดำแล้ว ต้อง ต้องรีบชิดกำแพงเข้าไว้ ถ้าไปอยู่ตรงนี้มีหวังโดนหลุมดำ หลุมดำดูดตายแน่ ฉะนั้นเราก็ต้องชิดกำแพงนะคะ จะได้ไม่โดน ซึ่งเราต้องเอานิ้วค้างอย่างเงี้ยไว้เลย นี่ เห็นไหม ตายกันแล้วข้างล่าง เห็นไหม ตายเลย แต่บางคนก็สามารถที่จะไม่โดนหลุมดำดูดในการเข้าไปใกล้ๆก็จะไม่โดนดูด หมายถึงว่าเขาก็จุกอะ คล้ายๆจุก ดึงตัวเอง เฮ้ยของฉัน นั่นแหละ นั่นแหละ เฮ้ย ออกไม่ได้ ออกไม่ได้ โดนหางตัวอื่นก็ ตัวอื่นก็น่าจะเป็น มานี่ เร็ว เราลืมกดนี่หว่า ถ้ามีครั้งเนี่ย อย่างเงี้ยมันจะปล่อยหาง ถ้าเราต้องทำยังไงให้หางมันมาหาเรา คือกดตรงนี้นะคะ หางก็จะดูดอย่างนี้ หางก็จะตามเรามานั่นเอง เหมือนแม่เหล็กไฟฟ้า โอ้ย ไม่นะ สีแดงอย่ามาตรงนี้ อุตส่าห์ตัวใหญ่ อันดับสามแล้วแท้ๆ จะออกยังไงเลยทีเนี้ย ทางออกอย่างเดียวก็คือ ดันคนอื่น โอ๊ย จะกระแทกทำไม นั่นก็คือการอย่าไปตรงสีแดงดีไหม จะไปไหน หางเรา หายไม่เชื่อฟัง มันไปไม่ได้ทีตัวใหญ่ ไปไหนไม่ได้ ถ้าไปทางนี้มันก็โดนสีแดง ทางนี้ก็โดนดันอยู่เนี่ย ไม่ได้ไปสักที นี่ไง ออกแล้ว ออกแล้ว ไม่นะ โอ้ เกมมันเป็น เป็นเกมที่ไม่มีสิ้นสุดนะคะ เพราะถ้าเราตัวใหญ่แล้วกินคนอื่นหมดแมปอะ ทำอย่างนั้นไม่ได้ เพราะมันมีสีแดงๆ เห็นไหม สี่เหลี่ยมแดงๆ แบบนี้เดี๋ยวถ้าไปดูอันนี้ <coughs> เนี่ย พอเราโดนปุ๊บ เราก็ตัวเล็กลง พอตัวเล็กลงปุ๊บ เราก็ เราก็เลย เราก็ไม่ได้กินคนอื่น เพราะแม้เราจะกินหมดแล้ว คนอื่นเขาก็เกิดมาเรื่อยๆอยู่ดี แถมเราก็ไม่สามารถตัวใหญ่จนมิดแมปได้ เนี่ยเดี๋ยวให้ดู ตอนนี้หางเป็นเท่านี้ใช่ไหม โดนปุ๊บ ตึบ เล็กลงเห็นไหมคะ สังเกต แต่ถ้าเราปล่อยหางอย่างนี้ แล้วเราไปโดนเนี่ยไม่ได้นะ ตาย ตายเลย ฉะนั้นถ้าจะโดนก็ต้องมีหางด้วย แต่ก็ไม่มีใครอยากโดนหรอก แต่ตอนที่เราเกิดใหม่ตัวเราก็จะพริบกระพริบ กระพริบหมายถึงว่าเราสามารถทะลุหางคนอื่นได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดไกลๆกระพริบ มันก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ ถ้าเกิดใกล้ๆแบบสี่เหลี่ยมแล้วเรากระพริบอย่างเงี้ย มันก็จะเข้าได้โดยไม่โดน ไม่โดนอะไรเลย อาหารพอดี thank you ใครทำเนี่ย <coughs> ตอนนี้อันดับแค่เจ็ดเองเนาะ มันมีห้าอันดับ ทั้งหมดห้าอันดับเนาะ อันนี้สามารถเล่นในโทรศัพท์และคอมพิวเตอร์ได้นะคะ อย่ามานี่สิ จะดันอยู่นั่นแหละ ทำอะไร นี่ปล่อยหางนี้ก็ไปโดน ได้เหมือนกัน เอาสักสิบนาทีแล้วกันเนาะคลิปนี้ ให้งั้นนานเกิน เราไม่ได้จะไลฟ์สดเนาะ อยากความจริงก็เล่นไปนิดนึงตอนนั้นก็เคยเป็นพระราชาไปแล้วเนาะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ ก็ตายแบบนี้แหละ <laughs> ตายแบบนี้แหละ โดนเหวี่ยงหางใส่ การจะฆ่าพระราชาก็ค่อนข้างยากเนาะ เพราะหางเขาใหญ่ หางใหญ่แล้วก็มาโดนเราอีก นี่อะไรเนี่ย โห จะไปได้ไหมนี่ ต้องค่อยๆ ค่อยๆเข้าไป จู๊ ไม่ได้ดี อ้าว สวัสดีเพื่อน เพื่อน ยู เอส บี ดูคน ดูคนแต่ละคน ตั้งชื่อ อันดับที่ห้า ชื่อว่า เพื่อนๆคงเห็น เพื่อนๆอาจจะไม่รู้แปลอะไร หรือบางคนก็รู้เหมือนกัน อันดับที่ห้าเมื่อกี้ที่หายไปแล้ว เขาชื่อว่า พรูฟ นั่นเอง ถ้าใครไม่รู้ก็ไปแปลได้เนาะ ความจริงก็รู้แหละ แต่แค่ไม่อยากบอกตอนนี้ เพราะเพื่อนๆอาจกำลังกินข้าวอยู่ก็ได้ ฉะนั้นก็ไม่บอกเนาะ Thailand love you อ้าว มีคนไทย สวัสดีคนไทย อยู่ไหนแล้วเนี่ย อันดับห้าซะด้วย เอ้ย อันดับสี่ หายไปแล้ว ตายแล้วเหรอ อู้ เห็นข้างในไหมคะ เห็นอะไรไหม เป็นตัวที่บอกว่าเป็นแมงกะพรุน ตัวสีเขียวที่เรากินได้ ข้างในมันมีตัวสีแดง ซึ่งตัวสีแดงเนี่ย ในสี่เหลี่ยมเนี่ย เราห้ามไปโดนเด็ดขาด พอโดนปุ๊บเราก็ตายเหมือนกัน ตายทันทีเลย เหมือนกับเราเอาหัวอย่างเงี้ย แล้วก็ไปโดนสีแดงอย่างนั้นอะ มันก็ ก็ตายใช่ไหม ก็เหมือนกันแหละ ไอตัวที่เป็นแมงกะพรุนสีแดงมันเกิดมาจากตรงที่เป็นสีแดงตรงนี้แหละค่ะ เนี่ย ตรงเนี้ย เนี่ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย เนี่ย ตามลูกศรชี้นี่แหละ ซึ่งอย่าไปโดนแล้วกัน แล้วเราเหลือแค่สองคน อ้าว มาแล้ว ทำไม ออกก่อน ความจริงก็หลบได้นะ ถ้ามันมีแค่คนเดียว เอาเข้าใหม่ เข้าใหม่ เข้ากว่าจะเข้าโคตรยากเลย เพราะว่า อุ้ย มันมีสองตัว <laughs> มันมีสองตัว เกือบตาย เกือบโดน เหลือตัวเดียวแล้ว ออกก่อน นี่แหละ รอให้ตัวนั้น <laughs> จูไปมา สวัสดีเพื่อน เป็นไงบ้าง รู้สึกดีไหมที่โดนไล่ล่า No อยากเข้ามานะ ความจริงก็ให้เพื่อนๆเข้าได้เนาะ แต่ว่าเวลาเราเป็นสีแดงเนี่ย เพื่อนเขาก็จะบังไม่ให้เราออก พอเราออกไม่ได้เราก็ ค่ะ ทำไมเกมนี้มันช่างยากเหลือเกิน การที่จะใหญ่ตัวใหญ่สักทีนี่มันยากเย็นเลยขนาดนี้ ถ้ากินไอตัวที่เป็นสีเขียวๆ ตัวแมงกะพรุนเยอะๆ มันจะตัวใหญ่ได้ไหม แต่ว่าก็ใช้เวลานานพอสมควรกว่าจะตัวใหญ่ได้ โอ้ เกือบแล้วไง เกือบแล้ว อย่าดันนะ อย่าดัน นั่นไง มันกะแต่ทำงั้นจริงด้วย ไอ้ เกือบแล้ว อืม หางเหวี่ยงไปโดนทำไมเล่า จะโทษหางก็ได้ โทษคนบังคับมันเถอะ ก็คือพี่ฉันเอง คือเราเนี่ยแหละ ถ้าเราไปแจมอาหารกับคนอื่น อาหาร มานี่ ทำไมมัน มันก็ปล่อยหางได้ก็จริง แต่การปล่อยหางมันก็ต้องเล็งให้ถูกด้วย อ้าว อ้าว อ้าวแล้วไง เอาแล้วไง นี่แน่ มาดีเพื่อน อย่าแม้แต่จะคิดนะ เจ้าตัวสีเขียว เอาไปดีสีเขียว นิ่งทำไม นิ่งอย่างนี้คือ ออกเกมแล้วเหรอ นิ่งอย่างนี้คือออกเกมใช่ไหม ออกหรือเปล่า ไม่ได้ออก เข้าไปแล้ว อะไรนี่ ตอนนี้อยู่อันดับที่ห้าเนาะ สี่แล้วค่ะ อุ้ยอย่าโดนนะ อย่าโดน หลุมดำซะละ อยากจะเข้าไปบ้างอะ อยากเป็นสีแดงอะ อยากเป็นสีแดง โอ้โห อะไรเนี่ย มันใหญ่เลยขนาดนี้กัน ออกไป คนจะเข้า มานี่นะ เอามานี่ โห ไม่ได้แฮะ เพราะคนที่เขาได้ไปก็เป็นคนที่ เอ่อ มีหางเดียวโดยไม่มีอะไรบังไง อย่าชน ชนทำไมเรา สู้กันดิ เอาหางสู้ สีเหลือง เราจะออกแล้ว อย่า นะ รู้ว่านายกำลังคิดอะไรอยู่ เพราะฉันออก นายก็จะดูดหางมาโดนตัวฉันใช่ไหมล่ะ หางมาตรงนี้ทำไม แล้วจะออกยังไง ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ออกได้ จะดันทำไมเราหาง นะ ฝั่งนี้ก็โดยตัวใหญ่ ได้อยู่มั้ง ออกไป ออกไปไกลๆ ออกไปไกลๆ แล้วก็จะออกอย่างนี้ ออกได้แล้ว ความจริงก็ไม่อยากออกเนาะ แต่ว่าถ้าเราออกเราก็จะมีอาหารให้กินเรื่อยๆไง แต่อยู่ข้างในนะ เวลามันพอมีตัวเล็กเข้ามาปุ๊บ เราก็จะออกไม่ได้อีกตลอดไป ซึ่งเราก็จะตัวใหญ่ขึ้นไหม ไม่เลยสักนิด สีแดงมา สีแดงมา no นี่ เหือ เฮ้ยสำหรับเท่านี้นะคะ พอแค่นี้ก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วกดกระดิ่งด้วย จะได้ดูคลิปใหม่ใหม่ของเราเนี่ย ได้แบบทันทีทันใด เนาะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็แค่นี้แหละ บ๊ายบาย ทำไมได้ขนาดนั้น อยากได้บ้างอ่ะ อืม